สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาชม ฝนกำลังตกพอดีนะครับนะสวนป่าร้อยล้านแห่งนี้นะครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ โปรดติดตามชมกด subscribe กดแชร์ได้ เพราะวันนี้ผมมาฝนตกพอดีนะครับนะครับ นี่ครับ บรรยากาศฝนตก ยามท้องไร่ท้องนานะครับหลังเกษียณแล้วจะได้มาอยู่ นะครับนี่ฮะ พาท่านผู้ชมมาชมนะฮะ เป็นไงครับนี่ฮะ ฝนตกนะฟ้าร้องครับ นี่ฮะ นะครับ เอาออกไปไม่ได้ครับโทรศัพท์กันฝนไม่ได้นะครับฝนกำลังตกกำลังแรงเลยครับตอนนี้ นี่ครับ พื้นป่าสวนป่าร้อยล้านแห่งนี้ นะครับผมอยู่บนกระท่อมของผมนะครับจุดชมวิวนะ เรามีให้ดูนะครับ นี่ฮะ บัวยังไม่ได้ปลูกนะครับ เดี๋ยวจะหาบัวมาปลูกนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมกล้วยอ่ะกำลังเริ่มออกเครือออกดอก ออกปีนะครับ นะครับ ด้านข้าง ผมก็มีครับนั่นครับ สภาพอากาศนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวก็สามารถจะมองเห็นลักษณะนี้ ได้นะครับ ตามบรรยากาศตามภาพนะครับ เราฟ้องด้วยภาพนะฝนตกค่อนข้างจะ ไม่แรงเท่าไหร่แต่ก็ชุ่มฉ่ำนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมก่อนนะครับฝนตก เมื่อเกษียณแล้วเราก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ใครที่อยากได้ก็ลงมือทำได้แล้วครับ ไม่ต้องรอนะครับถ้าหลังเกษียณแล้วบอกมาทำมันคงไม่ทันแล้วครับ ไม่มีแรงนะครับผมบอกได้เลยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม นะครับบรรยากาศ ของสวนป่าร้อยล้านแห่งนี้ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับนะครั้งหน้าเดี๋ยวมีบัวแล้วผมจะถ่ายทำให้ดูอีกทีจุดแบบนี้นะครับจุดชมวิวตรงนี้แล้วครับ ถ้าบัวปลูกบัวขึ้นบัวเป็นแล้ว วันนี้ก็ลมมาฝนมาครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ